สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับมิสเตอร์ GM Monster นะครับไอ้ยะ วันนี้นะเราจะมาเล่นเกมยิงปืนที่มันที่สุดสำหรับผมนะอ้าวกดผิดแล้ว นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งชื่อเกมไว้ใต้ล่างนะครับแต่ผมไม่รู้ลิงก์แงะ เราไปเล่นกันเลย นี่ เรามันสุ่มด่านนะฮะ ผมจะพยายามไม่ ให้เกิน ห้านาทีนะครับผม ถ้าเกินห้านาทีผมจะเอาไปลงช่องสำรองนะครับผม แต่ถ้า แต่ถ้าไม่เกินห้านาทีผมจะเอามาช่องเอ้ยผมจะเอามาลงช่องหลักครับผม โอเคเข้าใจตรงกันมั้ง นะ เดี๋ยวประมาณสี่ สี่นาทีผมจะหยุดถ่ายเพราะต้องใส่ intro อีกนะฮะ มา เราคือบางระจัน เราคือบางระจันกินอยู่ทุกวัน เป็นเดือนสิบสอง นั่นผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะ โคตรไม่เป็นเลย บางระจันบางระจัน นี่นะมันจะมี เหมือน แบบพวกแท้งพวก assassin เหมือน อาร์ วี นะฮะ แต่ แต่มันก็ต้องซื้อตัวอยู่ดี นี่เจอสายฮิว สายฮิวมาเจอสาย assassin อือหือหัวร้อนเลยโดนลัด เกมนี้ก็ทำให้คนหัวร้อนได้นะเจ๊ เดี๋ยวเล่นตาเดียวผมจะจบนะฮะ เอ๊ะ ไม่ เปลี่ยนตัวดีกว่า บอกแล้วเราเล่นไม่เป็น นี่ เจอแท้งในตำนานแล้ว ไปบางระจัน โอ้แหลกแหลก อ่ะ โดนลาดกี่รอบแล้ว เก็บชึบ นี่ข้อดีของตัวที่ผมใช้ เมื่อกี้ จะได้อันตีแล้วอีกนิดเดียว อันตีบังเกิด เปล่าเปล่าเปล่า เอานี้ไปกิน ยอ ไม่เข้ามาเลยนะเนี่ย รู้สึก รู้สึกเหมือนเล่นกาก ก็กากจริงๆอ่ะ ไม่ต้องมาบอก เอ้ย ปีเตอร์จีเอ็มมอนเต้กาก ไม่ต้องพูด กากอยู่แล้ว อู้ เจอ เจอโรนัลโด เอ้ย ไม่ใช่ จะสี่นาทีแล้ว เกมนี้จะจบในอีกไม่ช้า เยอะมาก ชละเออเออ บางละจัน บางพระจันทร์ อุ้ย โอ้โห เขาเรียกว่าหมาหมู่ หมู่หมา จะผัวทำไมวะ แมว เรียบร้อย โดนเคียว อือหือ ได้ยินเลย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแวว ทำไมมีแต่คนลาดวะ โอ้โห ลาด
น้ำท่วม
หมั่นไส้มานานละ ตัวเนี้ย อ้าว อ้าว what is this ผมนี่งงเดะ งงเดะเลย อ่ะ ชนะ อ้าว ใครบอกชนะแพ้ เออ ไม่ติดด้วย แต่ก็ได้ของ อืม งั้นคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ งั้นบ๊ายบาย สวัสดีครับ โชว์ท่าดินอ